ฟ้าหัวรอยอข้า ชะตาหรือ ดินนั้นคืออภิสิทธิ์ ชีวิตข้า พรหมลิขิต ขีดเส้น เกณฑ์ชะตา ฟ้าอินพรหมยมพยา ข้าหรือเกรง ขอหัวเราะ เยาะเย้ยเวยเวยฟ้า พระสุธา อย่ากวนว่าข้า ข่มเหง เย้ยทั้งฟ้าท้าทั้งดินสิ้นยำเกรง หรือใครเก่งเกินข้าฟ้าดินกลัว ข้าขอลิขิต ชีวิตข้าเองไม่เกรงดินฟ้า อีกพื้นพระสุธาพระยายมพรหมอินทู ข้ากระทำ แต่กรรมดีมีหรือจะกลัว มิใช่ใจชั่ว ลืมตัวหลงลำพอง อันสวรรค์ อยู่ในอก นรกนั้นหรือ ข้าก็ถืออยู่ที่ใจ ไม่หม่นหมอง รักการทำชั่วควรหรือจะกลัวนรกมันปอง หากทำดีฟ้าดินต้อง คุ้มครองเอ่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน ที่ใช้หนึ่งเสียงของท่านในการทำภารกิจอยู่ในเวลานี้นะครับแล้วก็ แนวร่วมของคนไทย รักชาติรักษาแผ่นดินเวลานี้ก็ดำเนินกิจกรรมเต็มที่นะครับกับประเด็นที่ช่วยกันปกป้องดินแดนไทย วันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาก็ได้ไปฟ้องต่อศาลอาญา กรณีกระทรวงการต่างประเทศเผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จ วันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนก็ร่วมกันชุมนุม เดินขบวนพร้อมรายชื่อ 1,200,000 รายชื่อ เป็นการรวมพลังคนไทยรักษาแผ่นดินร่วมใจปฏิเสธอำนาจศาลโลก ในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีการดำเนินการกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรมแรลลี่ซึ่งเข้าใจว่าทางแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน ก็จะแจ้งกิจกรรมต่างๆให้พี่น้องทราบอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางการออกมา ร้อนตัวของหลายกลุ่มหลายเหล่านะครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไทยนักการเมืองต่างประเทศนักการเมืองของมหาอำนาจได้ออกมาดำเนินการด้วยความร้อนรนสถานการณ์จะเป็นอย่างไรในความคืบหน้าวันนี้นะครับก็ลองฟังทัศนะของ ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ สินสุวงศ์นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านศึกษาแล้วก็จับเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ได้ทำให้พี่น้องประชาชนลบล้างข้อครหาที่เรียกว่าคลั่งชาติออกไปเพราะคำว่าคลั่งชาตินั้นเป็นเรื่องของความรู้สึก แต่สิ่งที่ดำเนินการขณะนี้เราสู้กันด้วยความจริงเท่านั้นที่กำลังจะดำเนินการเปิดเผยอยู่ในเวลานี้นะครับท่านอาจารย์ หม่อมหลวงบรรวิภาจรุโรจน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับจะเริ่มต้นที่ท่านอดีตรัฐมนตรีได้ไหมครับเพราะกิจกรรมตอนนี้ดำเนินการ รู้สึกว่าภาคประชาชนดำเนินการแบบ ไม่ได้ไป ให้ความสำคัญกับกระบวนการทางการเมืองเท่าไหร่ทำไมถึง
อันที่จริง ก่อนจะไปเข้าสู่ประเด็นเนื้อหาที่คุณได้เริ่มเปิดประเด็นไว้นี่ก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะ
ครับ
อย่างวันนี้คุณบุญชัย ติดต่อผ่านคุณน้อยมาก็ มอบเงินลงขันกู้ชาติมา 5,000 บาทได้รับแล้วขอขอบคุณมาก
ครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้หลังจากออกรายการแล้วปรากฏว่า หมู่บ้านซิตี้รากูลริมคลองประปาเนี่ยได้มอบให้คุณสุนันทาเป็นตัวแทนหมู่บ้าน นำของเหลือใช้มาร่วมโครงการของเหลือใช้กู้ชาติ
ครับ
โดย ขนใส่รถมาเลยมาที่ช่อง 13เนี่ยนะที่เห็นในภาพนะก็มีการรับมอบไปแล้ว
คือของยังใช้ได้นะครับครับ
นะท่านผม แล้วท่านอดีตสวสมบูรณ์ทองโบราณได้รับมอบฐานะตัวแทนแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน นะครับนั่นแหละทั้งตู้เย็นอะไรต่ออะไรเนี่ยกระติกน้ำร้อนโทรทัศน์
ครับ
ก็จะมี ทีมงานของแนวร่วมเนี่ยรับไปในการเปลี่ยนมาเป็น เงินที่จะสนับสนุนการเคลื่อนไหวต่อไปนะฮะ อันนี้เราเรียกว่าโครงการของเรือใช้กู้ชาติ นะฮะ อันนี้ได้มาจากหมู่บ้านซิกตี้รากูลริมคลองประปา นะครับ หลังจากตรงนี้เสร็จไปเนี่ยเราได้ไปที่ ครอบครัวของภักดีมหาคุณคือคุณวิเชียรภักดีมหาคุณ แห่งบ้านล้านนาไทยพัทยา นะผมได้ไปกับท่านอดีตสวสมบูรณ์ทองบุราณ แล้วก็ไปรับมอบถึงบ้านท่านเนี่ยนะ ฮะ
<laughs> เป็นหน่วยรับบริจาคเลย
บ้านของ คุณวิเชียรภักดีมหาคุณนะฮะนั่นนะคุณวิเชียรอะไรเจ้าของ
<laughs> มีผู้ประสานงานไปด้วยใช่ไหมครับ ครับ
บ้านที่มอบของมาให้กับเรานะฮะให้กับแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินร่วมโครงการของเรือใช้กู้ชาติ นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ที่เห็นความสำคัญในการที่จะ มีส่วนร่วมเพื่อ กอบกู้บ้านเมืองนะครับ บางรายก็ให้เป็นเงินสดบางรายก็ให้เป็นของเหลือใช้นะครับของเหลือใช้นี่เรารับนะฮะได้มีทั้ง เครื่องใช้เก่าทีวีวิทยุโทรทัศน์ หรือแม้แต่ บ้านสุนัขนะฮะ บ้านสุนัขคือเจ้าของบ้านเนี่ยนะที่เห็นตรงนั้นนะได้
<laughs> กรงสุนัขอะนะ เอาเป็นกรงอย่างดี
คือเรียกว่า
มีมุ้งลวดอย่างดีครับ
เสียชีวิตไปแล้วก็คุณวิเชียรก็มอบบ้านหลังนี้ให้นะครับให้ไปเปลี่ยนเป็น เงินที่จะมาเคลื่อนไหวต่อไปนะครับนั่นแหละเนี่ยนะที่ผมไปนะก็เดินไปเนี่ยนะคณะเอารถหกล้อไปเลยนะ เมื่อวานรู้สึกจะเต็มรถหกล้อเนี่ยนะของ จากครอบครัวภักดีมหาคุณนะ บ้านเบ้อเร่อเลยอยู่กันสองคนตายาย นะแล้วก็มีหลานมาช่วยยกเลยนะ
ครับ
หลานเนี่ยนะของที่ร่วมโครงการนะครับก็มา ออกรายการก็ขอขอบคุณนะครับที่มีน้ำใจในการกอบกู้บ้านเมืองร่วมกันนะครับขอขอบคุณฐานะแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินวันนี้อาจารย์หม่อมพลอยู่ด้วยรับรู้ร่วมกันฐานะตัวแทนแนวร่วมนะครับเนี่ย
ครับ
ฉะนั้นโครงการอันนะอาจารย์แลงเกอร์ก็เป็นผู้จัดการโครงการนั่นแหละเจ้ากิจการอยู่อาจารย์แลงเกอร์ก็เป็นญาติธรรมคนหนึ่ง
ครับ
นะครับที่จริงๆก็เคยเป็นอดีตประธานปฐมประสบด้วย
ครับ
นะอาจารย์แลงเกอร์
เคยเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียน
ครับ พูดถึงโครงการตอนแรกอาจารย์แลงเกอร์แค่จะต่อให้ผม
ประสานงาน
รับกับทีมงานไปมาเลยโดดมาเป็นเองอังก็ว่าไปเนี่ยโอ่งมังกรด้วยนะ
ครับ
โอ่งมังกรนะสุภาพสตรีนั่นก็คือแม่บ้านของคุณวิเชียรนะ
ครับ
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นไปตามแนวทางที่ท่านอดีตรัฐมนตรีเคยพูดว่าเราสู้แบบว่านี่พกเนี่ยแหละแต่ภารกิจยิ่งใหญ่ใช่ไหม
อันนี้ ตอนนี้บอก วันนี้ก็ยิ่งใหญ่แล้วก็นี่ก็คือ บ้านก็ได้โล่งขึ้นไง
ครับ
เพราะว่าของนี่ก็เก็บมาหลายสิบปีจะให้ใครก็เสียดายไง
ครับ
พอไปบอกว่ากู้ชาติเอาตัดใจได้กู้ชาตินะก็ตอบตัวเองว่าของได้ไปกู้ชาติแล้ว
ครับ
นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็นี่จักรยานด้วยนะ จักรยานเมื่อวานเขาก็พยายามจะให้ผมเอาไปใช้แต่ต้องซื้อนะ
ครับ
ผมบอกว่าผมต้องใช้ที่โคราชผมจะไปขี่ไปยังไงแล้วก็เอาไปเถอะนะเนี่ยจักรยานคันนี้คุณวิเชียรเขาได้มาจากไอ้อะไรเขานำเข้าของเก่าจากญี่ปุ่นอ่ะ นะเมื่อวานนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเอาเข้าสู่เนื้อหาเลย
คือประชาชนก็หลั่งไหลครับแต่ว่าดูเหมือนกับท่านชัยวัฒน์กับแนวร่วมไม่หนักใจกับกระบวนการการเมืองที่กำลังชุลมุนชุลเกกันอยู่บางคนก็ร้อนใจบางคนก็ต้องให้ถึงขนาดนายกต่างประเทศเลยนะครับมาแทรกแซงเข้ามาในประเทศไทยแต่ดูเหมือนแนวร่วมไม่ค่อยเดือดร้อนใจเพราะอะไรครับ
ผมไม่ทราบว่าจะมาเป็นไงแต่ว่าผมนี่ผมเฉยๆนะ อาจจะเป็นไปได้
คาดการณ์ไว้อยู่แล้วครับ
คาดการณ์อยู่แล้วเพราะว่าผมหลีกเลี่ยงการที่จะเป็นการนำตลอดมาไงเพราะผมรู้มันต้องเจอสภาพอย่างนี้
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ผมตัดสินใจมาอาสานำครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าวันที่ 24 ซึ่งเราเคลื่อนไหวใหญ่โดยกลุ่มพิทักษ์สยามนำการเคลื่อนไหวเนี่ย ผมไม่ได้มาร่วมด้วยเพราะหมอห้าม
ตอนนั้นผ่าตัดตาอยู่ครับ
แล้ว ใช่ตายังไม่พร้อมแล้วหมอห้ามผมไม่ได้ถามหมอด้วยซ้ำหมอ ตรวจผมวันที่ 21 แล้วบอกเลยห้ามไปกับเขานะวันที่ 24 นี้ไม่งั้นต้องผ่าตัดใหม่แล้วตาจะบอดนะ
เดี๋ยวตาบอด
ผมก็ ถ้าใจผมดิ้นอยากจะไปวันที่ 24 มากเนี่ย เมื่อถูกหมอห้ามเนี่ยผมคงไม่กล้านำ
ครับ
แต่ใจผมมันนิ่งไง เพราะว่าคนเราเนี่ยเมื่อมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วร่วมมาตลอดตั้งแต่พฤษภาธมิฬ 35 มาเนี่ยแล้วครั้งนี้ก็ถือว่า 24 นี้ใหญ่ประชาชนกระแสสูงมากเนี่ยการที่ไม่ไปเนี่ยมัน
เสียโอกาส
จะขัดกับ ความเคยชินของเราอย่างไรเนี่ย
ครับ
ถ้าเราต้องสู้ความเคยชินมากผมจะไม่กล้านำแสดงว่าจิตใจยังไม่นิ่งพอไง แต่พอตอบตัวเองว่าไม่ไปมันก็ไม่ดิ้นอะไรไง เมื่อใจไม่ดิ้นแสดงว่าใจผมเนี่ยผมว่ามันเริ่มพัฒนาความหนักแน่นขึ้นมาได้ ผมก็เลยนำอาสานำถ้ามันยังดิ้นมากแล้วเราต้องสู้กับการดิ้นของใจมากผมก็คงไม่อยากจะอาสานำแล้วว่ามันจะต้องต่อสู้กับสิ่งที่มาอะไรอะไรเต็มไปหมดแล้วผมก็รู้ได้ว่าบ้านเมืองยามนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันไม่มีความหวังดีต่อกันเท่าไหร่หรอกมันมีแต่จ้องทำลายกันอะไรต่ออะไร ก็เป็นปัญหาของ ลาภยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์อะไรอะไรก็วนอยู่ในโลกธรรมนี้ แต่ว่าเมื่อวันที่24ใจผมนิ่งได้ผมก็เอาแล้วมาถึงวันนี้ผมก็บอกว่ามันก็เห็นหนักหนาอะไร ใช่ไหมผ่านแต่ละเรื่องมาอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไป ฉะนั้นตอนนี้ผมก็ฝึกการฟังนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบฟัง เพราะว่าพอฟังแล้วเขาพูดแล้วผมเข้าใจปุ๊บผมก็จะสวนเขาเลย <laughs> ว่าอย่างงู้นอย่างนี้เงี้ยด้วยความมีประสบการณ์ตอนนี้ก็ต้องฝึกฟังฝึกอะไรต่ออะไรก็ได้เยอะเหมือนกัน ฟังมาฟังไปผมว่ามันดีกว่าทำไมเราจะต้องไปสวนใครมากมายนั่งฟังสบายดีนั่งฟังแล้วก็นั่งคิดก็ว่าไงเราก็เข้าใจไปเรื่อยๆอ๋อมีหน้าพระพุทธเจ้าถึงมึงให้เน้นเรื่องปรโตโฆสะ แล้วก็การฟังสุตตะนี่เป็นหนึ่งใน
สุตตมยปัญญา
ไม่ตัวฟังเนี่ย
ปัญญาที่เกิดจากการฟัง
จะเป็นอริยทรัพย์ตามเราไปชาติต่างๆนานาได้ผมก็ได้ฝึกผมก็ขอขอบคุณที่ทุกคนให้โจทย์มา
ครับ
แล้วบางคนก็ ให้ความคิดเห็นตรงข้ามอะไรเมื่อก่อนผมก็มีอาการตอบโต้เลยเดี๋ยวนี้ผมก็ฟังฟังไปก็ตรวจไปเราดิ้นขนาดไหนมันก็ไม่ดิ้นเท่าไหร่ก็ฟังได้อะถึงแม้ไม่ตรงกับกรอบตัวเองนี่คือฝึกล้าง อุปทาน ล้างอนุสัย
ครับ
กิเลส จริงๆไอ้กิเลสก็มีตั้งแต่กิเลสหยาบกิเลสกลางกิเลสอนุสัยกิเลสนะก็ได้เจออาการไง นี่ก็คือสิ่งที่เราเดินแนวทางพอเพียงเราจะได้ประโยชน์ในการที่อ่านถึงใจเราซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรียกว่าเราต้องท่องไปในโลกแห่งความดีซึ่งผมพูดหลายทีก็คือท่องในใจเรานี่แหละ แล้วการท่องในใจเราไม่ต้องจ่ายเงินให้ใครเลยเพราะใจเรานี่ไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าไปท่องเที่ยวที่ใดเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องวัตถุต้องจ่ายนะแต่ถ้าท่องเที่ยวในใจเราไม่ต้องจ่ายฟรีแล้วพระพุทธเจ้าก็อยากให้
ครับ
พุทธบริษัทสี่ท่องในใจให้ได้ ท่องในใจคือเรียนรู้เขาเรียกว่าเรียนทั้งสภาพจิตใจเราเป็นยังไงเพื่อเข้าสู่เจโตปริยญาณแล้วก็เรียนรู้ถึงเรื่องสติปัญญาจะเป็นยังไง ก็จะต้องไปพร้อมกันสุดท้ายก็ต้องใจเป็นใหม่แล้วปัญญาเข้าใจด้วยก็เป็นเรื่องอุปโตภาควิมุตติอะไรเป็นต้นเอาละพอละ
แต่โดยสถานการณ์นี้มันก็เหมือนกับว่าก็ต้องเข้าใจความจริงมาก่อนเบื้องต้นนะป่ะครับว่าความจริงมันจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ความจริงที่มันเป็นเนี่ยมันก็มีปี่กลองเล้าตลอดเวลาว่า เนี่ยแนวร่วมคนไทยเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินเนี่ยติดอยู่ในหน้าข่าวถึงขนาดรองปลัดเอาไปพูดเลยนะครับ รองปลัดเอาไปพูดถึงกรณีที่ท่านอดีตพลอากาศโทวัชระได้พูดถึงกรณีนิคารากัวที่อเมริกาไม่
อ้าวดีละ
เนี่ยครับ ครับ
ประเด็นนี้อยากจะพูดเป็นคำแรกในคืนนี้เลยว่าการที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศคนปัจจุบัน
ครับ
พยายามทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยอกสั่นขวัญแขวนว่า ถ้าเราไม่